เอาล่ะทุกคนวันนี้ผมมีเรื่องจะมาประกาศ ผมรู้ว่าตลอดชีวิตที่ผมเกิดมาจนแก่ใกล้ตาย ผมยอมรับว่าชีวิตผมนั้นเจอแต่ความล้มเหลวมากกว่าประสบผลสำเร็จ แต่ในวันนี้ผมมาขอโอกาสที่จะมาบริหารบ้านเมือง ตามสไตล์ของผมเองในเกมนี้เลย My Kingdom ผมจะพิสูจน์ให้คุณเห็นนะครับว่าผมนั้นก็สามารถเป็นผู้นำที่ดีได้ และสามารถสร้างอาณาจักรของตัวเองให้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้เอาล่ะตอนนี้ผมสถาปนาตัวเองเป็นราชาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้คุณดูนะครับว่าถ้าเกิดมีคนบริหารแบบผมแล้วเราก็บ้านเมืองนั้นจะเจริญมากแค่ไหน นี่ผู้นำที่ดีจะต้องลงมือทำโดยไม่ต้องพึ่งคนอื่น เพราะว่ากูไม่มีคนอื่นให้พึ่ง เริ่มต้นด้วยการตัดไม้ก่อนเลย ใช่เลยคุณผู้ชมนี่เป็นหน้าที่ของผู้นำอย่างผมนะครับ แล้วอะไรอีกวะเนี่ยให้เรานั้นไปขายไม้ขายไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการเริ่มขยายอาณาจักรนะครับ นี่ใช้เงินซื้ออาณาจักรก่อน รอเดี๋ยวเถอะนะ ความเจริญที่อยู่ข้างหน้า ผมสัญญา ผมจะสร้างที่นี่ ให้กลายเป็นเมืองที่ซีวิไลซ์ที่สุด สุดยอดไปเลย เอาจริงๆกูอยากจะได้คนมาช่วยกูนะครับทำไมกูเป็นราชาแล้วกูต้องเริ่มทำทุกอย่างด้วยตัวเองวะ งานแบบนี้ไม่เหมาะสำหรับหน้าที่ราชาอย่างเราเลย ให้ตายเถอะ โอเค เดี๋ยวซื้อขยายพื้นที่ก่อนนะครับคุณผู้ชม เรียบร้อยมีเงิน 358 บาทแล้ว แล้วให้เราซื้อ hut เหรอ <gasps> แม่เจ้า Worker Hut Oh my god สุดยอดไปเลย นี่
Hello there.
เรามีคนงานแล้วคุณผู้ชม เรามีทาสคนแรกของเราแล้วนะครับ This is amazing guys ใช่เลยเจ้าทาสนั่นแหละกูใช้แรงงานมึง
<laughs> Yeah, boy.
24/7 นะครับ ไม่ต้องนอน มาช่วยกูตัดไม้เดี๋ยวนี้ บ้านเมืองเราต้องมาก่อน เรากำลังจะสร้างบ้านเมืองใหม่ เราต้องการคนงานเยอะๆ เยี่ยมมากเลยเอาละซื้อ worker hut อีกอันหนึ่ง ซื้อวางไว้ตรงนี้ สุดยอด แล้วไงต่อให้กูเก็บเงินนะครับให้ครบ 1,000 คือมึงดูเงินในกระเป๋ากูด้วย <laughs> กูมี 22 บาทพี่แป๊บนึงขยายอาณาจักรก่อน ขยายอาณาจักรนะครับ ขยายเล็กๆน้อยๆ นี่เลยเราจะได้มีพื้นที่ในการตัดต้นไม้ เยอะมากขึ้นกว่าเดิม What the heck นี่อะไรเนี่ยภูเขาไฟฟูจิ คุณผู้ชม ผมมีภูเขาไฟฟูจิด้วยนะครับ แล้วผมควรทำยังไงกับมันวะ ทุบก็ทุบไม่ได้ เฮ้ย อะไรเนี่ย Riders มาโจมตี เฮ้ย What the แกอยู่เดี๋ยวนี้นะ หยุดทำลายผู้คนโอ้ไม่ เลือดลดด้วย ไม่นะทาสของฉัน โอเค โอเค อย่างนี้ผมต้องรีบเก็บเงินนะคุณผู้ชม ผมต้องรีบเก็บเงินสร้าง ยังไงอะที่พักของทหาร tower ขายเลยโอเค ผมสามารถซื้อ tower ได้แล้วนะครับ ไหนดูหน่อยสิซื้อ tower ซื้อมาทำไมวะ มันทำอะไรได้อะเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเก็บเงินให้ครบ 650 ก่อนนะครับ ผมจะได้ซื้อค่ายทหารมาเว้ย ซื้อมาละค่ายทหาร เอาวางไว้ตรงไหนดี วางไว้ตรงนี้ ใช่ นี่แหละจะเป็นคนป้องกัน ส่วนระหว่างนี้ผมอยากให้คุณนั้นหลับตานะครับ คือKingdom ของเราอาณาจักรของเราว่าผมจำเป็นที่ต้อง pay to win นะครับ เพื่อที่เรานั้นจะได้เอาชีวิตรอดได้ง่ายๆ ตัดไม้คูณ 2 Amazing ไปเลย Worker Hut บวก 2 พระเจ้า นี่มัน Amazing มากราคาแพงอะไรเนี่ย มีคนบุกมาอีกแล้วใจเย็น โอ้โห มีเรือ เรือโจรสลัด จัดการมันเพื่อนทหาร ซื้อค่ายทหารบวกคนเพิ่มมาด้วย Robux กูจะหมดแล้ว คุณผู้ชม Robux กูจะหมดแล้ว แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอขยายพื้นที่ก่อนนะครับ เฮ้ย ตรงนี้เป็นพื้นที่ราคาถูกนี่หว่าทำไมกูไม่ซื้อตรงนี้ก่อนวะ โอเค 40 บาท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  เฮ้ย what เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยกอบบิน หยุดเดี๋ยวนี้นะจ๊ะ ทหาร โจมตีมัน มันกำลังจะตีป้อมกู no stop ได้โปรดหยุดทำลายผู้คน oh my god แกตายซะ โอเค ระหว่างนี้แหละตอนที่มันค้าง ไม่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 ขอร้อง หยุดตีคนอื่น เฮ้ย มันส่งเรือโจรสลัดมาอีกแล้ว ใจเย็นก็ปิดโอ มันตีป้อมกู มันตีบ้านราชาของเรา ประสบที่สุดเลย มึงด้วย ไม่ต้อง โหยอะไรวะเนี่ยแป๊บนึง ผมสร้างบ้าน worker เพิ่มเข้ามาได้ไหม เรียบร้อย แล้วผมจะทำการอัปเกรด worker เราด้วยนะครับ แล้วผมนั้นจะทุ่มเทเงิน 1,500 ไปกับการอัปเกรดนะครับ ทหารของเรา เรียบร้อยอัปเกรด แม่งมาอีกแล้วเรือโจรสลัดมึงมาอีกแล้วหยุดหยุดหยุด stop หยุดเดี๋ยวนี้ ทำอะไรของมึงเนี่ยฮะ นี่อะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ โอ้ มันจะทำให้ไรเดอร์นะครับ ช้าลงกว่าเดิม 25% นี่เป็นของดีเลยนะเนี่ย เป็นอะไรสโตนเฮนเหรอ หรือว่ามันเป็นอะไรวะ ที่อยู่ในประเทศอังกฤษ 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมได้ขวานมาว่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ นี่เป็นการอัปเกรดนะครับ ขวานของผมเลยนะเนี่ย ไอ้ drop off zone นี่มันคืออะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ โอเค โอเค ที่ขายที่ใหม่ นึกออกไหม จากปกติมันจะต้องแบบวิ่งไปไกลๆไง คราวนี้นะครับ คนตัดไม้ของเราก็จะสามารถเอามาขายได้ตรงนี้แบบใกล้ๆ เฮ้ย ดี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 อันนี้ดี อันนี้ดี เอาละ เพื่อความปลอดภัยของปวงประชา มึงเอาอีกละ ผมนะครับจะทำการสร้างค่ายทหาร อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ ถ้าเกิดมันอยู่แถวตรงกลางอย่างเงี้ยมันจะได้แบบไปวิ่งไปช่วยคนอื่นได้แบบ easy ไงนึกออกไหมส่วนตรงนี้เราจะทำการสร้างนะครับป้อมปราการดักไว้ตรงนี้แม่งเลยเรียบร้อยเดี๋ยวรอมึงขับเรือเข้ามาก่อนป้อมปราการกูจะยิงมึงเฮ้ย what the นี่อะไรเนี่ยมันเกิดไฟป่าคุณผู้ชมมันเป็นอีเวนต์ Oh my god กูควรทำยังไงแม่งไฟไหม้หมดป่าเลยคือผมแค่แบบเปิด map ตรงเนี้ยแล้วมันก็เกิดอีเวนต์เว้ย โอเค Why worker เอาล่ะแป๊บนึงนะคุณผู้ชมผมเล่นไปได้สักพักหนึ่งนะครับผมเริ่มงงกับชีวิตตัวเองถ้าผมกดไปตรงที่ Kingdom เงี้ย ผมสามารถซื้ออียิปต์ได้อะมันคืออะไรวะในราคา 6,000 ซื้อ ไม่ได้อ๋อโอเคโอเคผมคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องปลดล็อกไปตรงนู้นก่อนเราถึงจะซื้ออียิปต์ได้ เอาล่ะถ้าผมเดินลัดมาตรงนี้เลย <laughs> เงินไม่พอมาเอาใหม่ น่าจะพอ นี่ไง ปลดล็อกแบบอียิปต์หมายความว่ากูต้องเริ่มเล่นใหม่หมดเลย หมายความว่ากูต้องเริ่มเล่นใหม่หมดเลยแต่นี่ก็จะเป็นอาณาจักรอียิปต์ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับเรายังสามารถกลับอาณาจักรเดิมได้เว้ยแต่เพียงแค่เรานั้นแค่ขยายพื้นที่อิทธิพลของเราเพิ่มมากขึ้นแค่นั้นเองนึกออกป่ะ เอาละเดี๋ยวผมจะทำการสร้างอารยธรรมเล็กๆตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับสร้างอันนี้ไว้ตรงนี้ โอเคทาสคนแรกของเรามาละแล้วก็สร้าง ทหารปกครองตรงนี้อีกนิดนึง nice ไหนดูดิการทำฟาร์มที่นี่มันได้เงินเยอะกว่าแม่เจ้าหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเกิดเรานะครับตัดต้นไม้ตรงนี้แล้วก็เอามาขายตรงนี้ผมคิดว่าเราน่าจะได้เงินมากกว่าและเรานั้นก็หอบเงินจากที่ตรงนี้นะครับไปยังอาณาจักรเก่าของเราเว้ย standard ตรงนี้นี่เห็นไหมมันยังอยู่มันยังอยู่มันอยู่ที่ว่าเรานั้นเลือกที่จะซื้อแบบพื้นที่ให้หมดเลยหรือเปล่าจริงๆคุณไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อพื้นที่ตรงนี้ให้หมดก็ได้นะครับคุณสามารถไปที่ใหม่เลยก็ได้แต่ผมยังไม่เอาแป๊บนึงเดี๋ยวขอขยายพื้นที่ให้มันเต็มก่อนกูก็จะเคลียร์แล้วเนี่ย รอก่อนนะเฮ้ย เดี๋ยวดิมันอัปเกรดตรงนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ โอ้โหมันอัปเกรดนะครับแบบค่าไม้ได้เว้ยถ้าเกิดเราอัปเกรดตรงนี้ไปอ่ะราคาไม้ที่ไปขายมันจะแพงมากขึ้นกว่าเดิมทำไมกูถึงไม่รู้วะเอาล่ะตัดกลับมาตอนนี้ผมขยายพื้นที่ไปจะหมดละเหลือแค่2บล็อก นี่ จบ easy นะครับแล้วถามว่าเราขยายแบบนี้แล้วเราได้อะไรทั้งที่เราสามารถไปยังที่อื่นได้แล้วง่ายๆนะครับก็คือการฟาร์มเงินที่ตรงนี้มันอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วไงนะครับคือแบบมันเทพแล้วอะที่เหลือเราก็แค่ทำการ ฟาร์มนะครับหรือว่า AFK รอแล้วเราก็เอาเงินที่อยู่ตรงนี้นั้น ไปขยายในพื้นที่อียิปต์ที่เป็นทะเลทรายเป็นยังไงล่ะแผนกู Amazing ป่ะนี่นะครับต่อให้มันมีคนบุกมาก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรมันแล้วเพราะว่าเรานั้นมีทหารเยอะชิบหายแล้วลูกน้องกลัวมันจะตายไม่เป็นไรไม่เป็นไรทหารเราเคลียร์ได้อยู่แล้ว easy นะครับนี่เตรียมตัวขายเลย30,000โอเค ผมจะหอบเงิน 30,000 ของผมนะครับไปอีกอาณาจักรหนึ่งอียิปต์นี่คราวนี้เราก็จะแบบมีเงินก้นหีบมาก่อนหน้านี้แล้วไงคราวนี้เวลาเราจะทำอะไรเนี่ยมันก็สบายนะครับเพราะว่าเรามีแบบเงินถุงเงินถังเอาไว้แล้วก็สบายเลยมึงแถมต้นไม้ที่นี่ยิ่งตัดแล้วแม่งก็แบบได้เยอะอะดูดิได้เงินเยอะเอาล่ะได้เวลาอัปเกรดละอัปเกรดที่ตรงนี้อัปเกรดเลยโอ้โหนี่60 บาทกูแม่งขยายได้จนแบบจนเงินหมดโทษแม่งกูคิดอะไรไม่ออก <laughs> เอาล่ะขยายตรงนี้ก่อนเลย easy game easy game man ขยายได้เรื่อยๆเลยกูมีเงินก้นถุงเยอะมาก เฮ้ยอนูบิสเดี๋ยวดิเฮ้ย จู่ๆบอสมาได้ยังไงเนี่ยไม่อย่าเพิ่งฆ่าคนอื่นเขานะบ้าจริงๆเลยแม่งตัวละครผมมันมึนน่ะจู่ๆเดินไปเดินมากูแม่งเจอบอสเฉยเลยไม่ไหวแล้วแป๊บนึงคุณผู้ชมครับเราสร้างทหารมาด่วนๆเลยสร้างป้อมมาเอาวางไว้ตรงนี้ ขอร้องอย่าเพิ่งตีคนงานได้โปรด แก ตายซะนูบิส ผมขอไปอัพทหารผมก่อน 10,000 เลยเหรอยังแพง อะไรทหารระดับเทพไปตีอนูบิสเร็วบ้าจริงๆเลยว่ะดูดิมันแม่งไล่ตีคนงานกูขอร้องอย่าทำแบบนี้อนูบิส please ตายให้กูเถอะ ได้โปรดเถอะ ตายหน่อย คุณผู้ชมผมเล่นเกมนี้ไปก็นานพอสมควรนะครับจนตอนนี้นั้นผมจะปลดล็อกอีกที่หนึ่งได้แล้วเว้ย ดูดิใช้เงินแค่ 25,000 เองในการปลดล็อกงั้นกูปลดล็อกเลยและผมนั้นก็จะหยุดเอาไว้เพียงเท่านี้สถานที่ตรงนี้เนี่ยครับคือไวกิ้งถามว่าทำไมผมถึงไม่เล่นต่อเพราะว่าผมรู้เลยว่าถ้าเกิดกูเล่นต่ออ่ะแม่งยาวแน่นอนคือเป็นเกมที่เพลินมากผมเล่นแบบเพลินๆเลยนะครับมันมีถึงไหนวะเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะกูเพิ่งปลดล็อกถึงไวกิ้งอยู่เลยอันนี้เอาไว้ให้คุณผู้ชมมาลองเล่นเองแล้วกันถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ปลดปล่อย inner ความเป็นผู้นำในตัวคุณออกมาเว้ยและจากคลิปที่คุณเห็นนะครับสรุปได้ว่าผมนั้นเป็นผู้นำที่ดีมากๆสมควรที่จะได้ถูกรับเลือกเข้ามาในการบริหารประเทศนะครับไม่แน่ผมอาจจะเล่นการเมืองก็ได้นะเว้ยดูตัวอย่างการบริหารเมืองของผมซะก่อนบอกแล้วไปไหนก็รุ่งฝากไว้ให้คิดนะครับแล้วก็อย่าลืมเลือกผมด้วยถ้าเกิดผมนั้นเล่นการเมือง